ประวัติเนาะบ้านชุมชนบ้านทรายขาว เนี่ยฮะโอ้ ใหญ่มาก อลังการมากครับ ครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็ยังอยู่อำเภอไชยปราการเนาะ นี้เราก็จะมา กาดเมืองผีนะ มาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับเนาะทางเข้าก็ไปทางนี้ตาม จี พี เอส มาเลยนะครับพิมพ์คำว่ากาดเมืองผีเนาะ สีดงเย็น อำเภอไชยปราการนะครับ ครับผมเราก็มาถึงแล้วนะครับ กลับมาแป๊บเดียวเนาะ ก็มาถึงแล้ว กาดเมืองผี เส้นทางศึกษาธรรมชาติเนาะ ไปดูมันเป็นจะไดเนาะ นะเส้นทางหนึ่งกิโล ห้ามก่อไฟห้ามเอาสัตว์เลี้ยงทิ้งขยะเสียงดังเด็ดใบไม้เนาะพกอาวุธนะห้าม ไปเราไปกัน จ้า ต้นไม้เยอะแยะเลยครับ โลกฟ้าเป็นจังใดโลกฟ้า นะ มี คิว อาร์ code ให้สแกน นี่ก็จะมี จัดแสดง อุปกรณ์ ตำข้าว สมัยก่อน มีจอมปลวกด้วย นี่ผมก็รถจอดไว้นี่นะ เนี่ยครับก็จะมี ประวัติเนาะบ้านชุมชนบ้านทรายขาว นะ เป็นป่าชุมชนนะครับ ที่ชาวบ้านเขาช่วยกัน อนุรักษ์ นะครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันเนาะ โอเคเราจะเดินไปแล้ว แล้วก็จะไปกันต่อนะครับผม อ่านี่ก็จะบอก เนาะ มีป้ายบอกหมดเลย ว่าต้นอะไรนะกระเจียน นะต้นกระเจียนก็จะเป็นแบบนี้ เถาวัลย์กระทงลายเนี่ย โอ้ ใจมาก ผลก็จะเป็นแบบนี้วะ ต้นผล นะ นี่การใช้ประโยชน์คือใช้ในอดีตใช้เมล็ดบีบเอาน้ำมันนะครับ ใช้จุดตะเกียงเนาะโอ้ เนี่ยน้ำมันตะเกียงเนาะ แต่นี่เราไม่เห็นเมล็ดมัน ไหนไม่รู้ ไปกันต่อ ตรงนี้ก็เป็นป่าชุมชนนะครับเนาะ อย่างที่ป้าย ประวัติบอกไว้นะครับ ว่าเป็นป่าชุมชนบ้านทรายขาว ดีเนาะ ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย มีป้ายบอกว่าต้นอะไรเนาะใช้ประโยชน์ยังไง นะครับ เออดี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  หน้าที่อื่นนะป่าชุมชนที่อื่นน่าจะทำบ้างเนาะ จะได้ช่วยกันอนุรักษ์นะครับ ต้นไม้ สมุนไพร เยอะแยะเลย เนี่ยเราเห็นเป็นสมอไทยอย่างเงี้ย อย่างผมเดินป่าก็ไม่รู้จัก นะครับเนาะ นี่ก็เป็น อ่างเก็บน้ำนะพักน้ำ ร้านหน้าฝนเนาะน้ำก็จะมาเต็ม เก็บไว้ตรงนี้ไว้รดน้ำต้นไม้นะครับนะ อ่าเป็นฝายชะลอน้ำ ครับ เนี่ยนี่ไง ฝายเพื่อชีวิตเนี่ย ฝายชะลอน้ำชั่วคราว ไปผสมผสานนะครับ ไป เยี่ยมไปเลยเนาะ จุด ทางเดิน นะ ก็ยังมีศาลาให้พักอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ก็จะบอกว่าทรัพยากรป่าไม้อะไร มีประโยชน์ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ป่าเบญจพรรณป่าดิบแล้ง ก็จะบอกชนิดของป่า นะครับผมไป ฮะหนึ่งกิโลเนาะแป๊บเดียว ถึงแล้ว กาดเมืองผีนะครับ นี่ แต่มันมี ที่ขึ้นข้างบนเนี่ย ไม่รู้ขึ้นตรงไหนเด้อ นี่อยู่ข้างล่างเนาะ ของกาดเมืองผี ไงจุดชมวิวขึ้นตรงนี้ นะ นี่เป็น ธรรมชาติสร้างสรรค์ นะครับผม นี่ก็ชาวบ้านมาตัดหญ้าไว้ให้แล้ว ได้เห็นชัดๆเนาะ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร เกิดจากลมน้ำ แดด เลยทำให้เกิด ประติมากรรม ของธรรมชาติแบบนี้เนาะ เนี่ยผมเห็นทางเข้าไปตรงนี้ ผมจะลองเข้าไปดูเนาะ น่าจะเป็นทางที่ชาวบ้านเขามา ตัดหญ้าเนาะโอ้ สวยอยู่ สวยมากอลังการมาก ได้บนเนี้ย น้ำหนักผมก็เยอะนะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ อ่าผ่านมาแล้วได้อยู่ นี่นะฮะโอ้ ใหญ่มาก อลังการมากครับ เหมือนแกรนด์แคนยอน ว้าว อลังการมาก โอ้เหมือนแกรนด์แคนยอนเลย แต่ผมไม่เคยไปนะแกรนด์แคนยอนเป็นได ดูในเน็ตเอา <laughs> เยี่ยมมันเลย เออ บ้านเราก็มีอย่างนี้เนาะแต่ นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยรู้จักนะครับเนาะ ว้าว สวยงามมาก ประติมากรรมจากธรรมชาติ ว้าว อยู่ข้างล่างเนี่ยดูสวยงามดี เยี่ยมไปเลย ดูนะ โอ้ สุดจัดอะ โอ้ใหญ่มากโหลาน มองไป ประติมากรรมจากธรรมชาติ ครับผม ครับผมตอนนี้เราก็จะขึ้นเนาะ ไปข้างบนนู่น ถึงข้างบนนู่น ไปชมวิวกัน ทางดีนะครับทางดี ไม่ไกล แต่ชัน มาเที่ยวกันเยอะๆนะ เที่ยวกันเยอะๆนะครับอลังการอยู่นะ แกนแคนยอนเลยนะ โอ้ยเหนื่อยเลย เหนื่อยเร็ว อันนี้เหมือนอะไรครับเนี่ยอย่าคิดลึกนะอย่าคิดลึก เออเหมือนดอกเห็ด เห็ดหอม นะฮะ ใครคิดลึกไปว่า จิตไม่ปกติ <laughs> ไปต่อ ทางอีกยาวไกล แล้วเราก็มาถึงจุดสุด สูงสุด ฮะ มีศาลา ให้นั่งพัก มีศาลา ท่านฤาษี นะฮะ ว้าว จุดชมวิว กาดเมืองผี นี่ โอ้ งามคักๆมีวิวทุ่งนาดูเลย มีทางเดินเนาะ เดินทางนู้นไปถึงยอดนู่นเนาะแล้วเดินกลับไป เราเดินไปทางนู้นกัน กาดเมืองผีอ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 ี เนาะเราจะมีวิว ให้ดู นั่น มีวิวทุ่งนานะ เปิ้นเปิ้นแต่งหัวสูงไปเนาะ หน้าต่ำหน่อยนี่มันยังยังรอดได้นะถ้าจากการคน ข้ามไปเนี่ย ข้างล่างมันก็ยังรอดได้เนาะ เออ หัวสูงไปหน่อย บังวิว นะ อันนี้ทางลง ไปเราจะกลับแล้วเนาะ เที่ยวเยอะแล้ววันนี้ เริ่มเจ็บหัวเข่าแล้ว ยิ่งแก่ยิ่ง ร่างกายเสื่อมสภาพ หัวเข่าข้างขวาจะไปแล้ว ว้าวตอนนี้เห็นชัดขนาด เนี่ย โอ้ แดดส่องมาพอดีเห็นชัดชัด นี่ นั่นทางที่เราขึ้นมาเนาะ ปุ๊บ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 คือไปบนปุ๊บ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 ลงมานี่ปุ๊บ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  เป็นไงกันบ้างครับ กาดเมืองผีเนาะ อำเภอไชยปราการนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็เป็น ป่าชุมชนของบ้าน ทรายขาวเนาะ ยังไงก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ยังไม่ได้รายได้เลย Thank you บ๊ายบาย